พากันมีความรู้สึกว่ากสิณนี่เป็นกรรมฐานพิเศษ จนกระทั่งบางท่านถึงก็พูดว่าถ้าปฏิบัติกสิณ ดีไม่ดีเทียนแตกอาจจะบ้าตายเสียก็ได้หรือว่าเป็นโรคแก้ไม่หายเป็นโรคบ้าแก้ไม่หาย แล้วถือว่ากสิณเป็นกรรมฐานพิเศษ บางทีอาจจะถามกันเคยได้ยินบ่อยๆว่าถามกันว่านี่ปฏิบัติกสิณเชียวหรือ ความจริงเรื่องของกสิณไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าพระกรรมฐานธรรมดา ก็เป็นอารมณ์ที่บรรดาท่านนั้นหลายจะปฏิบัติให้เข้าสู่ความเป็นสมาธิให้จิตตั้งมั่นนั่นเอง แต่ถ้าว่าอาศัยการเล่าลือของคนทั้งหลายที่ไม่เคยปฏิบัติ หรือไม่เคยทำมา เห็นว่ากสิณนี้เป็นกรรมฐานพิเศษ จะรู้สึกว่าถ้าใครปฏิบัติกสิณคนนั้นจะเป็นคนมีฤทธิ์มีเดชไปเสียทั้งหมด หรือว่าเป็นผู้วิเศษเกินกว่าบุคคลอื่นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างหนัก ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามธรรมดาท่านผู้ปฏิบัติมาแล้วทั้งหลาย ย่อมมีความรู้สึกเสมอเหมือนกันว่ากสิณหรือว่ากรรมฐานอีกสามสิบอย่าง ก็คืออุบายที่ทำใจให้เป็นสมาธิ ไม่ได้มีอะไรยิ่งไปกว่านั้น มีสภาวะเหมือนกัน แล้วก็สำหรับกฐินที่เรียกกสิณที่เรียกว่า ทำให้คนมีสมาธิเข้มแข็งก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานหยาบ ไม่มีรูปสำหรับดู สังเกตได้ง่ายพิจารณาได้ง่ายว่าว่าสมาธิในกสิณนี้จะทรงตัวอยู่หรือว่าไม่ทรงตัวอยู่ ในเมื่อกสิณเป็นกรรมฐานหยาบฉะนั้นกสิณทั้งหมด เมื่อทำไปแล้วทุกกอง ก็สามารถจะทรงจิตให้เป็นฌานสี่ได้ทั้งหมดเหมือนกัน เมื่อสามารถทรงจิตให้เป็นฌานสี่ได้ นี่ก็สามารถเข้าฌานในกสิณ ทุกกองตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับฌานตามลำดับกสิณ แล้วเข้าฌานสลับฌานสลับกสิณเมื่อทำอย่างนี้ได้คล่องอารมณ์จิตก็มีความเข้มแข็ง สามารถอธิษฐานให้เป็นอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์ นี่เรียกว่าเป็นการแสดงฤทธิ์ได้แต่ความจริงแล้วการเจริญกสิณก็เพื่อต้องการสมาธิจิตนั่นเอง ฉะนั้นการเจริญกสิณจึงไม่ไม่ใช่เป็นของพิเศษสำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐาน ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายจะสงสัยว่ากสิณทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วสามารถจะทำวิปัสสนาญาณให้เป็นพระกรรมฐานได้ไหม ผมก็ต้องขอตอบว่าได้ เป็นของไม่ยากถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสามารถทำให้เข้าถึงฌานสี่ แล้วก็เจริญวิปัสสนาญาณต่อท้ายอีกนิดหน่อยก็สามารถจะเป็นอรหัตผลได้ ดูตัวอย่างในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้น ปรากฏว่า สาวกอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูมีนามว่าพระสารีบุตร มีพระองค์หนึ่งอยู่กับท่านคือเป็นลูกชายของนายช่างทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างสวยรวยทรัพย์ ท่านพระสารีบุตรมีความเข้าใจว่าคนหนุ่มคนสวยรวยทรัพย์หนักในสังคม ก็คงจะมีอารมณ์หนักไปในด้านกามเรียกด้านกามารมณ์ จึงให้อสุภกรรมฐานแก่เธอ เธออยู่กับพระสารีบุตรเช่นระยะเวลาสามเดือน เจริญอสุภกรรมฐานไม่มีผล ออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรคิดว่าคนนี้คงจะไม่ใช่วิสัยของตนที่จะพึงฝึกสอนได้ จึงได้นำไปถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรกราบทูลให้ทรงทราบ ว่าให้พระกรรมฐานคืออสุภกรรมฐานมาสามเดือนเธอไม่ได้แม้แต่ฌานโลกี องค์สมเด็จพระชินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ขึ้นชื่อว่ากุลบุตรผู้มีศรัทธา ที่มหาตถาคต ตถา จะมีบุคคลใดที่ตถาคตโปรดไม่ได้นั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอสารีบุตรจงกลับไปก่อน เมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวรได้พิจารณาจริตคือจิตที่หนักเป็นด้านกิเลส สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงทราบ ว่าพระองค์นี้เป็นผู้มีจริตหนักมาในด้านของ โทสะจริต จึงได้ทรงให้ กสิณสีแดงที่เรียกกันว่าโลหิตกสิณ เพราะว่ากสิณสีแดงนี้เป็นกสิณเป็นเครื่องต่อต้านเป็นศัตรูกับโทสะ ก็จะขอพูดเสียตอนนี้เลยทีเดียว สำหรับกสิณนี่มีสิบอย่าง กสิณสี่อย่างก็คือกสิณสีแดงกสิณสีเหลืองกสิณสีเขียวและกสิณสีขาว สามกสิณนี้เป็นกสิณสำหรับต่อต้านกับโทสะเป็นข้าศึกกับโทสะ ถ้าคนมีอารมณ์โกรธง่าย และโทสะฉุนเฉียวก็จงเจริญกสิณสี่อย่างนี้ สำหรับกสิณอีกหกอย่างเป็นกรรมฐานกลาง คนจะมีอารมณ์ประเภทใดก็ตามจริตประเภทใดก็ตามสามารถเจริญได้เหมือนกันทุกคน ก็ถ้าขอให้บรรดาท่านทั้งหลาย พยายามรับทราบไปด้วยเพราะการเจริญกรรมฐานนี่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ว่ากันดุ่มไปก็จะเป็นเช่นเดียวกับพระลูกชายนายช่างทอง เมื่อดูตัวอย่างการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระนายลูกชายนายช่างทองผู้ปฏิบัติ แล้วก็มีผลในครู่เดียวเป็นอรหัตผล นั่นก็คือองค์สมเด็จพระทศพล ทรงนิรมิตดอกบัวทองคำขึ้นมาดอกหนึ่ง แล้วก็ส่งให้แก่ท่าน เมื่อกี้ใช้คำว่าเธอไปคำหนึ่งต้องขอประทานอภัยท่านด้วย เพราะว่าเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปแล้วใช้คำว่าเธอไม่ถูกเป็นการปรามาส แต่ก็อาศัยที่ไม่มีเจตนาก็คิดว่าพระอริยสงฆ์คงไม่เอาโทษ ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงมอบดอกบัวทองคำสีแดง ให้แก่ท่านแล้วก็แนะนำว่า เธอจงไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารบนกองทราย ทำทรายให้มูลขึ้นมาแล้วก้านดอกบัวนี่ปักลงไป จึงลืมตามองดูภาพสีแดง ให้จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงคิดไปในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง ถ้าภาพเลือนไปจากใจของเธอจงลืมตามาดูใหม่ จำได้แล้วจงหลับตานึกถึงภาพสีแดง พระพุทธเจ้าทรงสอนเพียงเท่านี้ท่านผู้รับฟังทั้งหมดฟังแล้วก็จำนิทานเรื่องนี้หรือว่าสูตรเรื่องนี้ไม่ได้เล่าเป็นนิทาน มาแนะนำท่านในฐานะเป็นแนวทางปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน เมื่อพระลูกชายในทั้งทองท่านได้รับคำสอนองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านก็กราบถวายนมัสการแล้วไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารที่กองทราย เอาก้านบัวปักลงไปลืมดาตาดูก้านบัว จำสีแดงภาพของดอกบัวได้ หลับตานึกถึงภาพสีแดง เมื่อหลับตานึกถึงภาพสีแดงพออารมณ์เลือนไปก็ลืมตามาดูใหม่ เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงจำไว้นะ ท่านนั้นหลายที่รับฟังแล้วก็จำไว้ว่าภาพกสิณเนี่ยไม่ใช่ต้องการภาพลอยมา ต้องเป็นภาพที่เราทรงไว้ว่าเวลานั้นเราดูภาพสีอะไรจำเฉพาะสีนั้น ไม่ใช่ว่าเราเจริญกรรมฐานกองอื่นแล้วก็สีนี่มันผ่านเข้ามา เราคิดว่าเป็นกสิณอันนี้ไม่ใช่ ถ้าเราจำภาพสีแดงที่บังเอิญสีอื่นปรากฏขึ้นมาต้องตัดทิ้งไปทันที เราจะต้องทรงเฉพาะอารมณ์สีแดงเท่านั้น นี่กสิณกองอื่นก็เหมือนกัน จำไม่ว่ารับฟังกองเดียวกองอื่นก็ปฏิบัติเหมือนกัน ไม่ใช่จะต้องมาหาลีลาเลียงไปทุกกอง ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องเสียเงินเสียทองซื้อคาสเซ็ตไปฟังมากๆมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะเป็นการทำลายศรัทธาและทำลายพระศาสนามากกว่า เมื่อท่านลืมตาหลับตาหลับตาลืมตาดูอย่างนั้นต่อไปไม่นานนัก เพียงครู่เดียวก็ปรากฏว่าเกิดอุคหนิมิต ตอนอุคหนิมิตที่เกิดขึ้นนี่ปรากฏว่าภาพของ สีแดงนั้นทรงตัวอยู่ตลอด ตอนนี้เป็นภาพพิเศษแล้วฟังให้ดี เดิมจำภาพนึกถึงภาพไม่ใช่เห็นภาพ ต่อมาเมื่ออุคหนิมิตเกิดขึ้นอารมณ์ใจแทนที่จำได้ตามเดิมปรากฏว่าภาพเกิดขึ้นกับจิต เพราะอาศัยความเคยชินของจิตหรือที่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ ภาพสีแดงก็ปรากฏชัดไม่เลือนลาง เมื่อจิตทรงตัวดีภาพสีแดงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนี่ท่านบังคับให้เล็กลงก็เล็กบังคับให้ใหญ่ก็ใหญ่ให้บังคับให้นึกให้ขึ้นสูงก็สูงนึกให้ขึ้นให้ลงต่ำก็ต่ำ นี่อย่างนี้เป็นเป็นนิมิตที่ปรากฏชัดขึ้นไม่ใช่อารมณ์นึกจำของเดิมแล้ว แต่ว่าต้องอาศัยอารมณ์นึกจำของเดิมมาก่อนเป็นสำคัญ ต่อมาสีแดงนั้นก็กลายเป็นสีเหลือง สีเหลืองเข้มแล้วก็เหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปอ่อนลงไปจนกระทั่งกลายเป็นสีขาว เป็นสีขาวมีความเป็นแท่งทึบใหญ่ ทึบใหญ่ ต่อไปสีขาวก็ค่อยกลายเป็นแสงมีประกายขึ้นมาทีละน้อยละน้อยจนเป็นประกายพลึก ตอนนี้เป็นอารมณ์ของฌานสี่ เมื่อปรากฏว่ากสิณดวงนั้นเป็นฌานสี่แล้วจิตก็ทรงตัวดีไม่ต้องหลับตาไม่ต้องลืมตา ท่านก็เล่นอยู่กับกสิณแบบสบายๆใจมีความสุข นึกให้กสิณใหญ่บ้างเล็กบ้าง สูงบ้างต่ำบ้างอยู่ข้างหลังบ้างอยู่ข้างหน้าบ้างอยู่ข้างซ้ายขวาบ้างอยู่ข้างขวาบ้าง เป็นอันว่ามีความเพลิดเพลินจิตทรงตัว ตอนนี้เป็นฌานสี่จิตทรงตัวดี กสิณก็ไม่หนีภาพไม่หายไปใจทรงตัว ในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในพระมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตมารพิจารณาว่าเวลานี้เธอทรงฌานสี่ได้แล้ว ถ้าว่าเราไม่ช่วยเธอเธอจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ได้ ก็จะเป็นพระโยคาวาจรที่ทรงฌานโลกีอยู่ตามนั้น เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระภควัน ได้ทรงเนรมิตดอกบัวที่ปักอยู่ข้างหน้าของเธอ เดิมทีมีสีสดใสสวยงาม กลายเป็นดอกบัวที่มีความเหี่ยวแห้ง เมื่อพระลูกชายในช่างทองเล่นกสิณเพลินก็นึกถึงภาพดอกบัวขึ้นมาได้ก็ลืมตามาดู เห็นดอกบัวที่มีสีสดใสเดิมมาก่อนกลายเป็นสีดอกบัวที่มีความเหี่ยวแห้งแปลกใจ ว่าดอกบัวดอกนี้เดิมทีที่มีสีสดใสแต่เวลานี้ประเดี๋ยวเดียวทำไมแห้งไปได้ขนาดนี้ เธอก็ยังไม่สนใจหลับตาลงไปอีกทีก็เล่นนิมิตกสิณตามเดิมไม่ใช่ภาพเหี่ยวแห้ง ภาพความผ่องใสของจิต และภาพความผ่องใสของกสิณเพราะมันชื่นใจตอนนั้นจิตกำลังทรงตัว เมื่อเล่นอยู่กับภาพกสิณเพลินพอสมควร ก็ลืมตามาดูดอกบัวใหม่คราวนี้องค์สมเด็จพระจอมไตร ทรงนรมิตให้กลีบหล่นเกสรหล่นฝักหล่น แล้วก็ก้านหัก อาศัยที่จิตเป็นสมาธิถึงฌานสี่ปัญญาเกิดมาก ท่านก็ได้พิจารณาว่าโอ๋หนอดอกบัวนี่เดิมเป็นดอกบัวทองคำ มีความสด